อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
ระนาบระนาบมัวแต่ถ่ายรูป
ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
เอางั้นหนูก็ต้องนั่งรีเพลย์ที่ท่านลง เอาแม่อะ
ไปเลยลูกเดินเลย เรามาผาเดียวดายค่ะเพื่อนๆ เดินก่อนไปเลย เดินก่อนได้นะคะ ดีนะแบบ ทางเดินยังแบบนั่นหน่อย ไม่ได้หรอกขิมก็
คืออะไรมอสเหรอ
ใช่ ไปเลยลูกดูเดินเลย
ป่ามันต้องชื้นขนาดนี้มีมอสเอาเนี่ยหลงกับพ่อแล้วเนี่ยไม่
ไม่ลงลูกทางเดินเส้นทางเดียวกัน
ใส่ส้นสูงมาทำไม
หืม
ใส่ส้นสูงมาทำไมก่อน
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวแม่ต่อไปต้อง ถึงไม่คิดว่าจะลงมาแบบ
ถ้าหนูซื้อผ้าใบให้เลย
เดินอย่างนี้ไง
เออเนี่ยตรงนี้ชันนะ
ทางชันนะ แต่ดีหน่อยมันเป็นทางที่แบบเรียบไง
ใจนึงไม่อยากหลงกับพ่อใจนึงไม่อยากทิ้งแม่
ไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เอา
มันมีคนเดินอยู่เยอะนะข้างในเห็นปะ
หนาว
เขาลงเข้ามาทางไหนอ่ะ
อยู่ในป่านี่มันหนาวจัดเลย ไม่นอน หนาวได้ที่ได้เจอดี
ไง หน้าผาเสมอหน้าผาเลย เหยียบเมฆแล้ว
กลัวจัง ไกลปะเนี่ย
ไปสุดไม้นี่แหละ
So cool.
แต่ก่อนเดินแบบนี้เดินแบบเหยียบก้อนดิน
เหรอ
อืม มาอยู่เดือนหนึ่งนะซอก็ตัวเล็กๆเอง
อ่านอันนี้ไง ทำไมมันไกลจังอะพ่อ
ไปเจอแล้วก็จะหายเหนื่อย
ไปเจอแล้วก็จะกลัวกลับไม่ทัน หนาว นี่ผ้าห่มมาแล้ว
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ซอ
อะไร
เถาวัลย์
ถ่ายตัวเองไป เสร็จแล้ว ใจนะเนี่ย ตัวเองแบบ
ข้างล่าง ทำคลิปเก็บเห็ดได้เลยนั่น
แม่กับน้องไม่รอเลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ระนาบระนาบมัวแต่ถ่ายรูป ต่อ มึงทำได้นะ หน้ามึงเก้มาก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาเดียวดายค่ะเพื่อนๆ ไปดูความสวยงามของผาเดียวดายกันนะคะ นู่นไปถ่ายเด็กๆหน่อยปะ น้องขิมน้องซอเขาถ่ายรูปอยู่นะคะ ฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ผาเดียวดายกันค่ะ พ่อบ้านเรากำลังลงไปถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะคะ
ก็ยังอยู่ในเรทสามหมื่นกว่าอยู่นะร้อยยี่สิบแปด
ไปสี่แล้วเพราะว่าหกสี่หกสี่มันสามเก้าแล้วตอนตอนมันมา
เอาตอนนี้ตอนนี้ เพราะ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  ถ้างั้นถ้างั้นสิบสองก็ต้องไปสี่หมื่นกว่าเลยดิ ก็ซื้อมือสอง ก็มันต้องมีอยู่แล้วคนขายตัวแม็กมาเอาสิบสอง นะบางคนใช้ยังไม่ทันช้ำเลย เปลี่ยนแล้ว เมมยังไม่ถึงสิบกิกเลยมั้ง
พ่อเดี๋ยวมาถ่ายรูปข้างบนหันไปนู่นนะพ่อ น้องซอนะคะเขาถ่ายรูปอยู่ เออ แตก
แตกหรือเปล่า ไม่เหลือใช่ไหมขำอย่างเงี้ย
ขอบขอบ
ไปตรงนู้น ถือให้พี่ ถือให้พี่ ถืออย่างงี้จับไว้
น้องขิมน้องตอยอยู่ถ่ายรูป
ปาลมมันมาไป พอแล้วลมมา
อยู่ที่ผาเดียวดายนะคะเพื่อนๆ
มาลมมาเร็ว